สวัสดีครับ ห่างหายไปจากการอัปเดตคลิปเกี่ยวกับหวยไปนานนะครับ วันนี้ก็จะมา พาทุกท่านไปหาเลขเด็ดหวยเด็ดกันนะครับ วันล่าสุดนี่เลยครับ วันที่ สิบหก งวดที่จะถึงนี่เลยครับ สิบหก สิงหาคม สองห้าห้าแปด นี้นะครับ อ่าก็ ก็หาดูแบบฟรีๆนี่แหละครับ ไม่ไม่ต้องเสียตังค์ไป สมัครอะไรกับใครให้ ยุ่งยากนะครับ ของฟรีดีๆก็มีนะครับ แต่จะอยู่ที่ ใครจะรู้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยว ทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ เข้า Google นะครับผม จะมีเว็บหนึ่งนะครับ หวยฟรีนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ หวยฟรี ก็ เน็ต เน็ตไม่ค่อยแรงก็จะช้าหน่อยนะครับ อย่างของผมเป็นต้น <laughs> ก็นี้นะครับ หวยฟรี ดอท คอม ก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นงวด สิบหก สิงหาพอดีนะครับ อ่า ก็จะมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ เว็บก็ ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรก ผลตรง ตรงพวกนี้ก็จะเป็นของวันที่นี้นะครับ วันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ อ่า แล้ววิธีดูดูยังไง อ่า ก่อนอื่น ดูสถิติย้อนหลังกันก่อนนะครับ อ่า วันที่หนึ่งสิงหาคม สถิติ เอาขอเน้นที่สองตัวนะครับ สองตัวบน สองตัวล่างนะครับ เจ็ดเจ็ด นะครับ เจ็ดเจ็ด เราก็มาดูตรงหลักสิบ หลักสิบเจ็ด อ่า หลักหน่วยก็เจ็ดนะครับ ก็คือ ถ้าเอาหลักหน่วยเนี่ยครับ สี่ตัวกับหลัก สิบ สี่ตัว เราก็จะ ก็เอาไปซื้อก็ถูกนะครับ จับคู่กันก็จะได้ สี่ สี่ สิบหก ชุดนะครับ ก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด นี่นะครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ เจ็ด นี่นะครับ ก็ถ้าถ้าเอาตรงนี้ไปซื้อ ถามว่าเยอะไหม ก็ยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่า บางเจ้า เขาจ่ายบาทละ ถ้าซื้อบาทหนึ่งนะครับเขาจ่ายถึงเก้าสิบบาทนะครับ ก็ถ้าเราลงทุนไปเนี่ยครับ สี่ สี่ สิบหก ลงทุนสิบหกบาทเอ่อถ้าถูกซื้อได้มาเก้าสิบบาท ก็กำไรเยอะมากครับ แต่สี่ สี่คูณสี่ก็คือสิบหกชุด มันก็ยังเสี่ยงอยู่นะครับอ่ะ แต่ถ้าดูตรงนี้ก็คือถ้าเราเอาสี่ สี่ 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 สิบหกชุดนี้ไปซื้อเราก็จะถูกนะครับถูกเจ็ด เจ็ดนะครับ อ่าในนี้มาดูตรงเลขล่างนะครับ ห้าสาม ห้าสามถูกไหม ห้าสามก็ดูหลักสิบอ่าห้าตรงนี้ สามอยู่ ห้าอยู่ลำดับที่สาม และเลขสามอยู่ลำดับที่ห้านะครับก็ถ้าเอาไปใช้ก็ต้องเอา ห้าคูณห้าก็จะได้ยี่สิบห้าชุดนะครับเก้า เก้า เก้า สี่ เก้า แปดเนี่ยครับก็คูณกันไป ก็จับชุดกันก็จะได้ เห็นไหมครับไอไอสองตัวนี้เอาแค่สี่ สี่ สี่ สิบหกชุดก็จะได้แล้วแต่อันนี้ จะได้เป็น ห้า ห้า ยี่สิบห้าชุดนะครับ คือซื้อยังไงก็ได้อย่าให้ถึง เก้าสิบชุด เราก็ได้ก็ได้กำไรนะครับ ถ้าจะซื้อให้ถูกจริงๆผมแนะนำว่าสัก เนี่ยครับ หก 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 สามสิบหกชุด อันนี้ก็ ก็อาจจะอาจจะดูเสี่ยงหน่อย หรือเอาเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านี่ก็ได้ครับสี่สิบเก้าชุด ถ้าได้สี่สิบเก้าชุดเราก็อาจจะไปหาเลขดับ นะครับเลขดับหาจากไหน อ่ะสูตรหวย ดอท คอม เลยครับ เลขดับนะครับเราก็มาดูตรงสูตรเลขดับนะครับสมมติ เราได้ เลขดับก็ไปดูเลขดับคลิกตรงนี้นะครับถ้าดูฟรี อ่านี่ครับก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับเลขดับ ก็คลิกเข้าไปดูครับเนี่ยครับ ห้าสิบงวดผิด ศูนย์ครั้งเลยนะครับก็คลิกเข้าไปดูอ่านี่ก็จะมีสถิติให้นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับนี่ก็จะเป็นสถิติ เราก็เลือกเอา เอาตรงสีแดงๆเนี่ยครับงวดหน้าก็คือวันที่สิบหกสิงหานะครับ ก็ถ้าเอาสองไปดับ มันก็จะตัดเหลือชุดน้อยลงมาอีกนะครับอ่า ก็ ชุดตัวเลขที่เราจะซื้อก็จะน้อยลงอันนี้ก็ก็เข้าอยู่นะครับเจ็ด เจ็ดกับห้า สามนะครับ อ่าถ้าลงทุนเป็นก็ก็ซื้อซื้อถูกเลยนะครับอ่ะมาดู งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมบ้างครับ สิบหกกรกฎาคมเอาเลขบนเนาะ เอาเลขสองตัวนะครับศูนย์ เจ็ดก็มาดูครับหลักสิบ ศูนย์ ศูนย์อยู่ที่หลักอยู่ที่หลักสี่นะครับ เจ็ดอยู่ที่ห้าก็ถ้าเอาห้าคูณห้า ก็จะสามารถ ซื้อหวยได้ถูกนะครับอ่ะ ลองดู เลขล่างสี่เก้านะครับเลขล่างสี่เก้าก็มาดูหลักสิบ สี่อยู่ลำดับที่ห้า เก้าก็อยู่ลำดับที่ห้าก็เอาห้าคูณห้า ยี่สิบห้าชุด ก็ไปซื้อนะครับหรือถ้าใครคิดว่ามันเยอะ เราก็มาหาสูตรสูตรเลขดับพวกนี้ครับเลขดับหลักสิบหลักหน่วยอะไรเงี้ยมาตัดออกนะครับ ก็จะชุดของเราก็จะน้อยลงไปอีกนะครับ อ่ะดูอีกสัก อีกสักรอบนะครับเมื่อกี้สิบหกใช่ไหมครับสิบหกกรกฎาคม ดูวันที่ หนึ่งกรกฎาคม ก็สถิติก็มีย้อนหลังให้ดูนะครับก็ไล่ไล่ดู ดูถ้าเราดูก็จะพอรู้แนวทางแล้วก็จับ จับแนวทางได้นะครับว่าเราจะเล่น เอากี่หลักเอากี่ ชุดนะฮะ นี่เลข สองตัวบนสี่เก้านะครับ อ่ะอันนี้หลักสิบสี่เก้าอ๋ออันนี้เข้าแบบ ตรงๆเกือบตรงนะครับ ก็อยู่ที่สองคูณสองถ้าเอาสองคูณสองก็ไปสี่ชุดนะครับก็ก็ถูกหวยแล้วครับ แต่แนะนำว่าให้เล่นแบบ เท่าๆกันนะครับ ถ้าจะเล่นแบบ ห้าคูณห้าก็เอาห้าคูณห้าทั้งบนทั้งล่าง ตลอดไปเลยนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะเข้า ลำดับแรกๆอย่างเงี้ยก็ก็มีไม่เยอะครับก็จาก จากสองอันที่มาก็ห้าคูณห้าทั้งนั้นนะครับ ดูเลขล่างนะครับสองหก หลักสิบ อ่าสองหก สองอันนี้อยู่หลักหลักที่หกนะครับสองหก อันนี้จะเป็น ต้องเอา หกหกสามสิบหกชุดถึงจะถูกนะครับถ้าซื้อตาม ถ้าซื้อให้ถูกนะครับ นะครับก่อนก็ มันก็จะถ้าเราดูอย่างนี้ครับอย่างสาม สถิติย้อนหลังสามสามสามงวดมามันก็จะ อยู่ที่ห้าคูณห้านะครับ เป็นหลักแต่ถ้าเราจะเผื่อ ก็บางทีมันก็ออกหลักที่หกหลักที่เจ็ด คือถ้าจะให้ชัวร์ผมก็แนะนำว่าเจ็ดหลักนะครับเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าชุด แล้วก็มาหาเลขดับตัดออกอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะอันนี้ให้ดูสถิติย้อนหลังพอเป็นกระแสนะครับถ้าใคร สนใจดูไล่ดูทั้งหมดก็ก็ดูได้นะครับอันนี้เดี๋ยวจะยืดเยื้อไปนะครับก็ มาดูวิธี มาดูตัวเลขเลขเด็ดเลขเด็ดเลขดังดังอะไรนะครับของ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้เลยนะครับอ่ะก็ ก็ปกติเราก็ชินกับการดูเป็นหลักอะไรอย่างนี้แล้วเราก็คลิกดูตรงนี้นะครับ เลขเด่นสามตัวนี้เลยครับนะครับ ก็ถ้าจะซื้อเลข เลขสองตัวบนเราก็เอาตรงนี้นะครับ จะเอาลำดับ ที่ผมแนะนำก็คือเจ็ดหลักใช่ไหมครับก็เอานี้ครับหกเจ็ดหนึ่งสองแปดห้าเก้านะครับ หลักสิบแล้วก็หลักหน่วย เราก็จับเอามานะครับ หลักสิบ เจ็ดตัวหลักหน่วยเจ็ดตัวก็มาจับชุดกันก็จะได้ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าชุดนะครับก็หกเจ็ดหกหนึ่งหกสี่หกแปดหกศูนย์หกหกหกสอง แล้วก็เจ็ดหนึ่งนี่ครับก็ไล่ไปก็จะได้เจ็ดสิบเก้าเออสี่สิบเก้าชุดนะครับ ถ้าบอกว่ามันเยอะอยู่ เราก็หาเลขดับมาตัดออกนะครับ ก็ง่ายๆครับแค่นี้นะครับ ส่วนเลขล่างนะครับ อ่าก็ดูก็เป็นเลขเด่นนะครับตรงนี้เป็นเลขสองตัวบนแล้ว ถ้าเป็นเลขสามตัวเราก็ดูหลักร้อยมาเทียบใส่ไปด้วยนะครับ อ่า ก็จะเป็นเลขสามตัวนี่มันก็ดูเลขล่างนะครับ ดูเลขล่าง นี่ครับ ก็เอาหลักสิบ เจ็ดหลักหลักหน่วยเจ็ดหลักนะครับ ก็มาจับคู่กัน ก็จะได้เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าชุด ก็หาเลขดับมาตัดออกก็แล้วแต่ความพอใจนะครับถ้าไม่อยากตัดก็ซื้อไปตามนี้แหละครับ คือซื้อซื้อ ซื้ออย่าให้มันถึงจำนวนที่เขาจ่ายครับสมมุติเราเล่นตัวละบาทใช่ไหมครับเราลงทุนไปสี่สิบเก้าบาท เขาจ่ายบาทละ เก้าสิบ คือบางเว็บบางเจ้านะครับเขาจ่ายเก้าสิบจริงๆนะครับไม่มีส่วนลดเขาก็จ่ายแพงนะครับ อ่าก็หักออกไปก็ได้กำไรอยู่ เท่าไหร่ละสี่สิบ สี่สิบเอ็ดบาทใช่ไหมครับต่อบาทหนึ่ง ถ้าเราซื้อสิบบาทเราก็ได้สี่ร้อยแล้ว ถ้าซื้อร้อยหนึ่งก็ก็ได้กำไรสี่พันอะไรเงี้ยครับ แต่ก็จะลงทุนหลายบาทหน่อยนะครับ ก็ แนะนำพอเป็นไกด์ไลน์ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงส่วนอื่นๆก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับ นี่ครับอย่างเลข เลขชุดสองตัว ที่เขาจับชุดกันมาให้นะครับก็จะเอา จะเอาที่สี่สิบเก้านั่นแหละครับมันได้ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้านะครับ อ่า สี่สิบเก้าชุดอ่าตัดด้วยเลขเด่น ก็คือเอาที่เลขเด่นประกอบอยู่นะครับมันก็จะเหลือมาแค่นี้นะครับ อ่าเท่าไหร่นี่ สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเหลือยี่สิบเอ็ดชุดนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการ หาเลขเด็ดเลขเด่นแบบ ดูกันฟรีๆนะครับ ครับผมก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยสอบถามก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างวิดีโอได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยว จะพยายามอัพให้ทุกงวดทุกงวดนะครับว่ามันจะ เป็นยังไงก็มาดูผลกันด้วยนะครับผมครับขอบคุณครับ